ครับก็ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่มาติดตาม รายงานข่าวในส่วนความเคลื่อนไหวของประชาธิปัตย์นะครับ วันนี้ เหตุที่ต้องมาแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชน อันนี้มีการสอบถามมาเยอะนะครับในเรื่องของกรณีการนัดประชุม ใหญ่วิสามัญเพื่อที่จะเลือก คณะกรรมการบริหารพรรคเลือกหัวหน้าพรรคและก็ตำแหน่งต่างๆนะครับซึ่งจากเดิมที่ได้กำหนดให้มีการประชุมใหญ่วิสามัญ เพื่อเลือกหัวหน้าพรรค และคณะกรรมการบริหารพรรคในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึง ก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า มีเหตุจำเป็น ที่จะต้องเลื่อนออกไปนะครับ จึงเป็นเหตุที่ทางคณะกรรมการบริหารพรรคก็ได้มีการ
มีเหตุจำเป็นต้องเลื่อนการประชุมออกไป
นัดประชุมด่วนในวันนี้นะครับเวลาสิบเอ็ดโมง
จึงมีความจำเป็นต้องนัดประชุมด่วนในวันนี้
ที่จะถึงในวันนี้นะครับเพื่อที่จะ
ในเวลาสิบเอ็ดโมง
ได้มากำหนดในเรื่องของการ
เพื่อ
นัดประชุมใหญ่วิสามัญ
กำหนดการนัดประชุมใหญ่วิสามัญ
กำหนดวันเวลาสถานที่
และกำหนดวันเวลาสถานที่
กันใหม่นะครับเพื่อที่จะให้มีการประชุมใหญ่ในการเลือกหัวหน้าพรรคนะครับแต่เหตุผลที่
กันใหม่ เพื่อมีการประชุมใหญ่ในการเลือกหัวหน้าพรรค
มีความจำเป็นที่ต้องเลื่อนไปเนี่ย เนื่องมาจาก การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
เนื่องมาจากความจำเป็นต้องเลื่อนไป
ครั้งที่ผ่านมาได้มีการกำหนด
การประชุม
สมาชิก
กม.บริหารพรรคที่ผ่านมา
เพื่อให้เป็นองค์ประชุมใหญ่เพิ่มเติมมานะครับ
ได้มีการกำหนดสมาชิกเพื่อให้เป็นองค์ประชุมใหญ่เพิ่มเติม
ซึ่งก็ มีกรรมการบริหารพรรค บางท่าน
มีกรรมการบริหารพรรคบางท่านได้ลุกขึ้นเสนอต่อที่ประชุม
ได้ลุกขึ้นเสนอต่อที่ประชุม เพื่อให้มีการกำหนดองค์ประชุมเพิ่มเติม
เพื่อให้มีการกำหนดองค์ประชุมเพิ่มเติม
ในส่วนของทั้งหมดห้าส่วนนะครับ
ส่วน
มีภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้
ภาคเหนือภาคกลาง ภาค
แล้วก็มีกรุงเทพมหานครซึ่งทั้งห้าส่วนนี้ก็ได้เพิ่มสัดส่วนมา ในจำนวน ส่วนละภาคละยี่สิบห้าท่านนะครับเมื่อได้กำหนด
เพิ่มจำนวนมาเป็นภาคละยี่สิบห้าคน
องค์ประชุมเพิ่มเติมแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีการออกระเบียบ
เมื่อได้กำหนดองค์ประชุมเพิ่มเติมแล้ว
ซึ่งวันนี้ ตอนประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
จึงจะต้องมีการระเบียบ
ก็จะได้มีการ พิจารณาระเบียบการแต่งตั้งตัวแทนสมาชิก
ซึ่งวันนี้จะมีการพิจารณาระเบียบ
พรรคเพื่อเป็นองค์ประชุมใหญ่
การตัวแทนสมาชิกเพื่อเป็นองค์ประชุมใหญ่
คือเมื่อกำหนด องค์ประชุมเพิ่มแล้วเนี่ย ในส่วนของคณะกรรมการบริหารพรรคก็จะต้องมาออกระเบียบนะครับว่า วิธีการคัดเลือก ให้รองภาค ทั้งห้าภาคเนี่ยนะครับ
เมื่อมีการออกระเบียบว่า
ห้าภาคก็คือเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าสี่ภาคบวกกับกทม
การคัดเลือกให้รองภาคทั้งห้าภาค
ก็เป็นห้าภาคเพื่อที่จะไปกำหนดวิธีการในการคัดเลือกสมาชิก
เป็นวิธีการ
เข้ามาเป็นองค์ประชุม
การคัดเลือกสมาชิกเข้ามาเป็นองค์ประชุม
ก็ เมื่อมีการกำหนดเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีการออกระเบียบ
เมื่อมีการกำหนดเช่นนั้นแล้วก็ต้องมีการออกระเบียบ
วันนี้ก็จะมีการพิจารณาออกระเบียบ
ซึ่งวันนี้จะมีการพิจารณาออกระเบียบ
แต่สาระสำคัญ ที่จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามข้อบังคับพรรค
สาระสำคัญที่ต้องดำเนินการเป็นไปตาม
นั่นก็คือเมื่อกำหนด องค์ประชุม สมาชิกที่เป็นองค์ประชุมใหม่แล้วเนี่ย
เรื่องสมา
ก็จะต้องมีการแจ้ง เป็นหนังสือ ให้สมาชิกพรรคที่เป็นองค์ประชุมทราบเนี่ย
ในการประชุมหนังสือ
ไม่น้อยกว่าห้าวัน อันนี้คือในกรณีเร่งด่วนนะครับ
ในการประชุมทราบไม่น้อยกว่าห้าวัน
เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อให้เป็นไปตาม ข้อบังคับพรรคเป็นไปตาม
เพื่อเป็นไปตามข้อบังคับ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองในส่วนของการประชุมใหญ่วิสามัญก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องเลื่อนออกไปนะครับแล้วเมื่อมีการ
พรรค มีเหตุจำเป็นจะต้องเลื่อน
ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรควันนี้ ตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ
และมีคณะ
ผมก็ได้แจ้งพี่น้องสื่อมวลชนต่อไปนะครับว่า
กรรมการบริหารพรรควันนี้
ทางคณะกรรมการบริหารพรรคได้มีมติ
แจ้งสื่อมวลชนต่อไปว่ามีมติอะไร
ในกรณีของการนัดประชุมใหญ่วิสามัญในกรณีของการเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคอย่างไรบ้างนะครับ
และมีการเลื่อน อย่างไรบ้าง
ประเด็นแรกมีคำถามไหมครับ
ก็คือในการประชุมเนี่ย กกบหเนี่ยก็คือถ้าแต่ต้องรอห้าวันอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีการจัดประชุมขึ้นในวันที่สามสิบ
เอ่อผมว่าวันนี้ก็น่าจะมีกรรมการบริหารพรรคหลายท่านก็คงจะเสนอกันนะครับว่าจะกำหนดวันไหนนะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับ
แน่นอนว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการประชุมในวันที่สามสิบ
แต่โดยหลักแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกท่านก็คงยึดหลักเดียวกันก็คือเมื่อ มีกฎหมายมีข้อบังคับกำหนดกรอบไว้ห้าวันเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นคือร่างระเบียบเสร็จแล้วเนี่ย
แต่มีความเป็นไปได้ ที่การประชุมที่ต้อง ให้เสร็จสิ้น
ก็จะต้องมีกระบวนการที่ให้รองภาคเนี่ย
ต้องมี
ได้ไป
กระบวนการ
คัดเลือกสมาชิกมาเป็นองค์ประชุม ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้เวลาอยู่อยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะมาออกเป็นหนังสือเชิญสมาชิกที่เป็นองค์ประชุมได้มาเข้าร่วมประชุมใหญ่วิสามัญอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับ ก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกำหนดเวลาขั้นตอนว่าต้องใช้ระยะเวลากี่วัน คณะกรรมการบริหารพรรคทุกท่านก็มีสิทธิ์เสนอครับว่าจะมีการประชุมวันไหนครับ
อยากรู้ว่าใครเป็นคนเสนอให้เพิ่มองค์ประชุมยี่สิบห้าภาคละยี่สิบห้าคน
ท่านวิรัตร่มเย็นครับ
อ๋อวิรัตร่มเย็น
ครับ
แล้วมีคนค้านไหม ที่อ่าในกกบห
ก็ ก็มีการลงมติกันครับมีการลงมติกันในกรณีของการเพิ่มองค์ประชุมแต่ผมต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าในส่วนของคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ย ก็ยืนยันนะครับว่าเราอยากให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกหัวหน้าพรรค อาจจะมีการรายงานข่าวหรือว่าการนำเสนอว่าอาจจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบที่จริงแล้ว ไม่ได้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเหตุผลว่าว่ารองภาคแต่ละภาคเนี่ย
มีการ ข่าวว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบ
ก็ต้องไปคัดเลือกสมาชิกทั่วไป อาจจะเป็นอดีตผู้สมัครก็ได้
มีความได้เปรียบ
หรือเป็นใครก็ได้ที่เป็นสมาชิก
แต่ละ ไป
พรรคเพื่อกำหนดเข้ามาเป็นองค์ประชุมใหญ่ วิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าพรรค อันนี้เป็นหลักสำคัญนะครับแล้วผมก็ยังยืนยันในฐานะที่ผมเป็นกกต.ของพรรคเป็นฝ่ายกฎหมายของพรรคการตรงไปตรงมาการ ให้มีความเท่าเทียมกันทุกคนมีส่วนร่วมอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็ถ้าเกิดว่า จะมีการเสนอเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยวันนี้ก็น่าจะได้มีการพูดคุยกันครับ
ได้คุย
อีกเรื่องหนึ่ง คือ
เชิญครับ
เรื่องของพรรคเนี่ยเรื่องที่แบบว่าตอนนี้ในเรื่องของอ่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามันชัดเจนแล้วว่าน่าจะเป็นเพื่อไทยแล้วก็เริ่มมีกระแสจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลตรงนี้ในส่วนพรรคประชาธิปัตย์มีการพูดคุยกันไหมกกบหได้แจ้งสมาชิกอะไรยังไงไหม
เอ่อมีสอง ที่ประชุมนะครับคือที่ประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับที่ประชุม คณะกรรมการบริหารพรรคในส่วนของการเลือกนายกรัฐมนตรีสองครั้งที่ผ่านมาใช้มติของพรรคในส่วนของ ที่ประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือยี่สิบห้าท่านนะครับก็ ก่อนที่จะมีการ เข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดท่าทีในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั้นก็เป็นที่ประชุมสสมีการพูดคุยกันแต่ในส่วนของคณะกรรมการบริหารพรรคยังไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยกันในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคในครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็มีรายงานข่าว ที่ ผมก็ถือว่าพรรคก็เกิดความเสียหายเช่นกันนะครับในกรณีที่ รายงานข่าวออกมาว่าสิบหกสส สิบหกสสสักครู่นะครับ อาจจะไม่เป็นข่าวทั่วไปนะครับ ที่ไปพาดหัวว่าปชปเดือดสิบหกสสขอร่วมเพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาล อ้างอิงถึงขั้วของท่านเฉลิมชัยอันนี้เป็นพาดหัวนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ผมก็ต้องการมาแถลงวันนี้เช่นกันว่า ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะครับ
ข่าวที่ออกมาเป็นความ
เหตุผล ที่ผมต้องอธิบายแบบนี้ก็เพราะว่า พรรคยังไม่ได้มีการพูดคุยกรณีของการ
เพราะพรรคยังไม่มีการ
ร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเลย
ร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล
ขณะนี้อยู่ในกระบวนการในวาระที่สำคัญคือการเลือกนายกรัฐมนตรี
ขณะนี้อยู่ในกระบวนการเลือก
สองครั้งที่ผ่านมาก็จะเห็นว่านี่คือวาระที่สำคัญ ของ ฝ่ายรัฐสภาฝ่ายนิติบัญญัติที่ต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นก่อน เมื่อไม่ได้มีการหยิบยกกันเนี่ยทั้งสองที่ประชุมไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมสสหรือว่าที่ประชุม
เมื่อไม่มีการ สองที่
คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยยังไม่ได้มีการหยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะครับ แล้วสิ่งที่ผมย้ำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาว่า ไม่ใช่ว่าใครจะตัดสินใจได้คนเดียวนะครับ ในเรื่องของการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล
ใครจะตัดสินใจได้คนเดียว
อำนาจในการพิจารณาเป็น
ร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล
จะต้องเป็นการประชุมร่วมกัน
อำนาจต้องเป็นการประชุม
ระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรค
ระหว่างกกบหและสส
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบัน ยี่สิบห้า ท่าน ต้องมาประชุมร่วมกันครับ แล้วมีมติ ว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล นี่คือหลักการของพรรคครับ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง คนเดียวหรือสองคน
นี่คือหลักการของพรรค
จะไป
ไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง
พิจารณาทำอะไรกันลับๆแล้วก็ไปตกลงว่าจะร่วม
จะ ไปพิจารณา อะไรกันลับๆแล้ว
หรือไม่ร่วมรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่
ไปร่วม
มันต้องผ่านที่ประชุมตามข้อบังคับพรรค
รัฐบาล
อันนี้ผมก็ยืนยันมาโดย ตลอดนะครับว่า ผมไม่อยากให้มีการรายงานข่าวในลักษณะนี้ เพราะพรรคจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ประชาชนก็จะสับสนว่า พรรคมีข้อบังคับมี กฎเกณฑ์กติกาในเรื่องของการ ร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลต้องผ่านการพิจารณา เป็นวาระที่สำคัญเลยครับถ้าเกิดจะพูดกันเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าใคร จะใช้อำนาจพลการไป ตกลงปรงใจ ไปกำหนดว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล รายงานข่าวที่นำไปเขียนเนี่ยที่น่าเป็นห่วงมากนะครับก็คือ ไปอ้างถึงขนาดว่า ผมอ่านจะอ่านให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังนะครับว่า ประชาธิปัตย์มีข่าวลือหนักกว่านั้นคือเพจของพรรคโพสต์ว่ามีสิบหกสสภาคใต้ ปันใจให้กับพรรคภูมิใจไทย เพจของพรรคเพจของพรรคไหนครับ ถ้าเกิดเป็นเพจของประชาธิปัตย์เราไม่เคยโพสต์ในสิ่งเหล่านี้ครับ และถ้าเกิดว่าเขียน วิเคราะห์ในลักษณะนี้ก็เป็นสิทธิ์นะครับที่จริงก็เป็นการวิเคราะห์ ถึงบอกว่าถ้าเกิดข้อมูลตามความเป็นจริงก็เหมือนที่ผมแถลง แต่ถ้าเกิดจะไปไกลถึงขนาดที่ว่าเพจของพรรคได้มีการโพสต์ในเรื่องของสิบหกสสภาคใต้ ปันใจให้กับพรรคภูมิใจไทยไปแล้ว ไม่เป็นความจริงครับเพจของพรรคไม่ได้มีโพสต์ ในลักษณะดังกล่าว สิบหกสสภาคใต้ อยู่ภายใต้ข้อบังคับพรรคครับ อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กติกาของพรรค จะดำเนินกิจกรรมทางการเมืองไปในทิศทางใดก็แล้วแต่ มีกฎเกณฑ์กติกาก็จะต้องมีการประชุมหารือพูดคุย เพื่อให้เกิด เป็นมติของพรรค เราต้องการที่จะนำพาพรรคก้าวไปข้างหน้าครับฉะนั้นแล้ว การที่ร่วมกันคิดร่วมกันทำเนี่ยเป็นหลักการที่ประชาธิปัตย์เราดำเนินการมาตลอดระยะเวลาครับ
ตรงนี้ทางพรรคจะมีการตรวจสอบหรือฟ้องไหมการที่ข้อความที่บอกว่าไปลงในเพจของพรรค
เอ่อผมผมผมคิดว่าคงคงไม่นะครับแต่ว่าผมก็ต้องมาชี้แจง
ว่า
ด้วยข้อเท็จจริงด้วยหลักการว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ แล้วผมในฐานะโฆษกพรรคเนี่ย ผม ถ้าเกิดถาม ถึงอนาคตว่าพรรคจะมีมติอย่างไรแน่นอนครับผมไม่สามารถตอบได้แน่ครับ เพราะผมเป็นแค่หนึ่งในกรรมการบริหารพรรคแล้วสถานการณ์ช่วงนี้ที่ คณะกรรมการบริหารพรรคอยู่ในชุดรักษาการ ถ้าเกิดว่ามีการประชุมร่วมกัน
กกบห
พรรคก็จะให้คณะกรรมการ คณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการนี่แหละครับที่จะประชุมร่วมกันกับสสถ้าเกิดว่าการตกลงในเรื่องดังกล่าวหลังจากที่มีหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วก็เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ที่จะพิจารณาเรื่องดังกล่าวเราพูดถึงอนาคตไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วในฐานะโฆษกพรรคผมพูดในนามพรรค ก็ถ้าเกิดว่าผลการประชุมในอนาคตเป็นอย่างไรในเรื่องดังกล่าวก็จะนำเรียน พี่น้องประชาชนต่อไปครับ
เป็นไปได้ไหมว่าการประชุมเนี่ยจะได้กกบหชุดใหม่ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อที่กกบหชุดใหม่จะได้ไปพิจารณารณา เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้ายังเป็นรักษาการแล้วไปพิจารณา มันก็อาจจะเกิดข้อครหาตามมา
ผมผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ที่กรรมการบริหารพรรคก็ ก็นำมาพิจารณาเช่นกันว่าเราอยากให้มีการเลือก คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด แต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามข้อบังคับเพื่อความละเอียดรอบคอบนะครับ
เพื่อความละเอียดรอบคอบ จบได้
มันจะมีผลถึงถึงการเปลี่ยนแปลงจุดยืนของพรรคไหมครับ เพราะว่าปัญหาที่ผ่านที่รอบที่แล้วที่มีการเลือกไม่ได้ครับ
จุดยืนของพรรคในในเรื่องนั้น
จุดยืนของพรรคที่จะมีการเปลี่ยนเพื่อที่ไปจับขั้วทางกับพรรคอื่นๆไหมครับ
ไม่มีครับผมคิดว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการเลือกหัวหน้าพรรคเลือกกรรมการบริหารพรรค ไม่ได้ผูกโยงกันกับกรณีจุดยืนของพรรคนะครับนี่คือกระบวนการของพรรคจุด
ถ้ามันมีกระแสมันมี
จุดยืนของพรรคคือชัดเจนมาโดยตลอดครับว่าเราดำเนินทุกกิจกรรมทางการเมืองไปในทิศทางใดยึดมั่นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข อันนี้คือสาระสำคัญที่สุดนะครับอุดมการณ์ของพรรคเรา ก็ชัดเจนที่ทุกคนต้องต้องยึดตามนั้นอยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่า มีคำถามผมก็เข้าใจนะครับว่าคำถามที่ถามเนี่ยสังคมอาจจะตั้งคำถามได้ว่า วันข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนกรณีที่ พูดง่ายๆจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตที่ผมไม่สามารถตอบได้จริงๆครับเหตุผลเพราะว่า มันก็ต้องผ่านการประชุม จากทั้งสองภาคส่วนนะครับ
การประชุมรอบนี้คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมครับ
การประชุมใหญ่วิสามัญที่จะกำหนดใช่ไหมครับ
การการเลือกการเลือกครับ
ผมผมคิดว่ารอบนี้ที่เลื่อนมาเนี่ยคือ คือเพื่อที่จะให้มีกระบวนการที่ทำตามข้อบังคับพรรคโดยละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับผมคิดว่าครั้งหน้าหลังจากประชุม สิบเอ็ดโมงนี้แหละครับก็จะกำหนดวันเวลาสถานที่ผมว่าก็ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ โดยเร็วที่สุดครับ
โอเคครับ
มีข้อครหานิดนึงนะคะว่ามันเกิดการดึงเชงเพราะว่าเกิดความขัดแย้งที่ตกลงกันไม่ลงตัวระหว่างสองฝ่ายในพรรคหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับ เหตุผลที่ที่ผม อาอาจจะไม่ได้พูดไปเนี่ยก็คือกรณีระเบียบที่ออกมาว่าจะกำหนดสมาชิกที่เป็นองค์ประชุมเนี่ย กรรมการบริหารพรรค หลายท่านก็อาจจะกังวลว่ามีมีการกำหนดที่ ทำให้ฝ่ายใดได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่ก็วันนี้ก็ถึงมีการกลับมาพิจารณาว่าระเบียบที่จะไปกำหนดว่าให้สมาชิกรองภาคที่จะดำเนินการไปคัดเลือกเนี่ยให้เกิดความเท่าเทียมให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุดไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่สำคัญที่สุดนะครับในส่วนของการดำเนินการตามข้อบังคับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ข้อบังคับก็ระบุไว้นะครับไม่ได้มีการดึงนะครับแต่แต่เพื่อความละเอียดรอบคอบผมก็คิดว่า ด้วยกำหนดระยะเวลาครั้งที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างที่จะมีระยะเวลาที่จำกัดอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วการที่มาพิจารณาให้ถี่ถ้วนในวันนี้จากข้อท้วงติงของสมาชิกบ้างบางส่วนจากข้อท้วงติงจากคณะกรรมการบริหารพรรค ทุกคนในพรรคต้องรับฟังครับ เมื่อรับฟังเสร็จก็มาหาแนวทางวิธีการไม่ใช่ว่าเป็นกรณีของการดึงว่าให้กรรมการบริหารพรรคชุดนี้มีมติไปร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลก่อนหรือว่าอาจจะดึงไว้เพื่อเหตุผลทางการเมืองอื่นหรือว่าดึงไว้เพราะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน โดยหลักของพรรคถ้าเกิดจะเห็นนะครับว่าเวลาเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเนี่ยการแข่งขันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเพราะว่า ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าในฐานะที่เป็นสถาบันทางการเมืองเนี่ย ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่จะสั่งได้ว่าให้นายกนายขอมาเป็นหัวหน้าพรรค เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมีความเป็นประชาธิปไตย มี การนำเสนอทั้งสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เสนออีกบุคคลหนึ่งมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกฝั่งหนึ่งก็เสนออีกคนหนึ่งมา เป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องมีการหาเสียงกันก็ต้องมีการแข่งขันกันเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติครับที่จะต้อง แข่งขันกัน
คาดว่าสส
ครับขอ ขออนุญาตถามประเด็นเรื่องของที่ท่าทีของคุณเศรษฐาที่ออกมาบอกว่าจะไม่แตะแล้วก็จะไม่แก้ไขมาตราหนึ่งสองเนี่ยจะหยิบยกตรงนี้เข้าไปที่ประชุมก่อนที่จะมีการโหวตวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
เชิญครับ ผมคิดว่าจุดยืนเรื่องนี้ชัดเจนมาโดยตลอดนะครับ ในเรื่องของเราไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผมในฐานะโฆษกพรรคก็ยืนยันมาโดยตลอดแล้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการ หยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยจนออกเป็น มติพรรคเราไม่เห็นด้วยนะครับที่จริงนอกเหนือกว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับแต่การที่เราจะในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยการจะยกมือให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมว่าประกอบด้วยหลายเหตุผลนะครับเหตุผลหลักในเรื่องของ การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนสำคัญเช่นกันแต่ก็ต้องมาดูว่านโยบายในส่วนของคนที่จะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคของพรรคการเมืองนั้นเนี่ยตรงกันกับ กับพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมาที่ผมพยายามอธิบาย ว่ามีกลุ่มคนพยายามกดดันให้ ไปเลือกตามสิบสี่ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกล เราก็บอกว่าไม่ใช่ครับเหตุผลเพราะว่า ประชาชนที่เลือกประชาธิปัตย์มาเขาก็ชื่นชอบนโยบายของประชาธิปัตย์ ที่เห็นว่าไม่ตรงกันกับพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเราก็ต้องฟังเสียงของประชาชนที่เลือกพรรคเรามาเช่นกันอันนี้ก็เช่นกันครับถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยเสนอคุณเศรษฐาเนี่ยก็จะมีการประชุมกันอีกรอบหนึ่ง โดยพิจารณา หลายๆส่วนนะครับว่า การที่จะยกมือโหวตให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องประกอบกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ครับ
คุณอัครเดชได้แถลงแนะนำให้พรรคก้าวไกลยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีการสนับสนุนให้ถ้าเกิดว่ายกเลิกตรงนี้ในส่วนของทางพรรคประชาธิปัตย์เองครับมีท่าทีแบบไหนยังไงและมีความคิดเห็นยังไง
เรา เราคงไม่ก้าวล่วงไป ไปบอกเขาว่านะครับว่าพรรคก้าวไกลควรจะ ควรจะยกเลิกหรือว่าควรจะ ไม่มีนโยบายควรจะถอยเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะการกำหนดเป็นนโยบายมาแล้วถ้าเกิดตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าเขาเดินหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นผลจากการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคก้าวไกลก็ต้องยอมรับ ผลที่ตามตามมาเช่นกัน แล้ว เอ่อเราไม่ไปก้าวล่วงเรียกร้องหรอกครับ แต่ ในส่วนของกรณีถ้าเกิดที่ตั้งคำถามว่าถ้าเกิดก้าวไกลถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วพรรคจะมีมติเปลี่ยนไปหรือว่าอย่างไรบ้างเนี่ยผมว่าที่ประชุมก็คงมีการคุยกันถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับ
โอเคครับ กินข้าวแล้ว
มีคำถามอื่นไหมครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นี่น่าจะใช้เวลาประชุมสักประมาณกี่ชั่วโมงคะถึงจะได้
ผมผมคิดว่าใช้เวลาประชุมประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ เพราะว่าการ กำหนดระเบียบวาระมีอยู่ทั้งหมด สองเรื่องนะครับ
ค่ะ
สองเรื่องก็คือกรณีของการพิจารณาระเบียบการแต่งตั้งตัวแทนสมาชิกพรรคที่จะเป็น องค์ประชุม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีของการกำหนดเวลาสถานที่ในการที่จะกำหนดวันประชุมใหญ่วิสามัญซึ่งผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมก็จะได้แจ้งให้ให้ทราบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
คุณชเวงครับรอบที่แล้วมันติดปัญหาอะไรครับ
รอบที่แล้วไหนครับ
รอบที่เลือกที่แล้วนี่มันติดปัญหาอะไร
วันที่เก้าเหรอคะ
เลือกหัวหน้าพรรคเลือกหัวหน้า
ที่เลือกครับ
ผมผมคิดว่าอย่างนี้นะครับมันมันมีหลายปัจจัยนะครับ คือ ข้อมูลที่ผมได้รับมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าสมาชิกที่เดินทางกลับภูมิลำเนาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยเรากำหนดเวลาประชุมไว้ตอน แปดโมงครึ่งถึงตอนเที่ยงนะครับ
แล้วทำไมมันถึงเกิดการที่การประชุมไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้อะคะ
เมื่อ เมื่อมีการประชุมที่เลทเวลาไปช่วงบ่ายเนี่ยก็มีบางคนที่ที่ที่กลับไปเพื่อเตรียมตัวเช่นบางคนก็จองตั๋วเครื่องบินบางคนก็ต้องเดินทางกลับถามว่า อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้องค์ประชุมไม่ครบหรือไม่ผมว่าก็ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดจะบอกว่าใคร ความเห็นไม่ตรงกันแล้ว walk out ออกไปเหมือนที่เขียนวิเคราะห์ข่าวเนี่ย อันนี้เราไม่สามารถไปถามคนที่ออกไปได้ว่าเขาเขาเดินออกจากห้องประชุมไปเพื่อเพื่อภารกิจอะไรของขององค์ประชุม ผมถึงย้ำว่าผมเป็นกกต.อยู่ด้านบน ผมก็พยายามบอกว่า องค์ประชุมของพรรคเนี่ยพยายามให้เข้านั่งประจำที่ เพราะเรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ดำเนินการประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดเนี่ย ผมว่า มันก็อาจจะ ไปติดขัดในเรื่องต่างๆอยู่อยู่เยอะเหมือนกันครับ
ขออนุญาตอีกนิดครับว่าตอนนี้ในส่วนของภาพลักษณ์ ทางสังคมเนี่ยอาจจะมองว่าประชาธิปัตย์คือน่าจะมีปัญหากันเยอะมากและทีนี้เราจะสร้างภาพลักษณ์ให้มันเพิ่มยังไงครับ
ความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่ใช่ปัญหาครับ ความคิดเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกติในทางการเมือง เห็นว่าการเมืองใหญ่ก็มีฝ่ายค้านมีฝ่ายรัฐบาลในพรรคก็เช่นกันแหละครับ เราไม่ได้เป็นพรรคของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่มีความคิดเห็นของสมาชิกพรรคของของกรรมการบริหารพรรคที่แตกต่างกันไม่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ แต่ว่า ก็ทุกคนต้องอยู่ภายใต้ข้อบังคับ
ปัญหาชีวิตในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันส่งผลต่อการกำหนดทิศทางนโยบาย หรือการเข้าร่วมรัฐบาลส่งผลดีผลเสียยังไงคะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ
ปัญหาชีวิตของพรรคประชาธิปัตย์ณขณะนี้ที่เรายังขยับอะไรได้ไม่เต็มที่ จะส่งผลต่อการกำหนดทิศทางนโยบายทางการเมืองอย่างไรไหม แล้วก็ส่งผลดีผลเสียต่อการเข้าร่วมตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลอย่างไรบ้าง
ผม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 คิดว่าทุกคนที่อยู่ในการเมืองก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคเนี่ย ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้มีช่องว่างหรือว่าว่างเว้นว่าอยู่ในช่วงเลือกตั้งหัวหน้าพรรคแล้วจะดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองไม่ได้ ในส่วนของสสก็ทำหน้าที่ ของฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วเมื่อยังไม่มีคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ชุดรักษาการก็ทำหน้าที่ได้ครับ จุดยืนทางการเมืองผมคิดว่า เหนือกว่า คณะกรรมการบริหารพรรคทุกชุด นั่นคืออุดมการณ์ของพรรค นั่นคือหลักการความถูกต้องต่างๆในการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง อันนี้คือหลักสำคัญที่สุดครับ
จากการการประชุมเลือกหัวหน้าพรรคเนี่ยถ้าเกิดกรณีองค์ประชุมไม่ครบแบบคราวที่แล้วอีกเนี่ยจะจะต้องเลื่อนประชุม
ผมผมตอบในฐานะที่ผมเป็นกกตครับ
อ่าใช่ครับ
ถ้าเกิดทุกคน
สามารถเดินหน้าประชุมได้
ถ้าเกิดว่าองค์ประชุมไม่ครบไม่มีทางเลือกอื่นครับเพราะว่ากฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง กำหนดไว้องค์ประชุมจำนวนสองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นแล้วสมาชิกที่พรรคกำหนดให้เป็นองค์ประชุมแล้วหน้าที่ในความรับผิดชอบผมคิดว่าสำคัญที่สุด เพราะ ถ้าเกิดองค์ประชุมไม่ครบผมในฐานะเป็นกกต อยู่ด้านบนร่วมกับท่านสามารถร่วมกับคุณหญิงกัลยาไม่มีทางอื่นที่เราก็ต้อง ต้องปิดการประชุม ส่วนที่ว่าใคร จะแสดงความคิดเห็นใครจะดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในพรรคยังไงทุกคนก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบทั้งหมดครับ
ก็แสดงว่าวันนี้ยังไม่มีความมั่นใจว่ารอบที่จะมีการ
ผมมีความมั่นใจครับ
เลือกหัวหน้า
เหตุผลเพราะว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลงลึกในในรายละเอียดที่ทำให้มีความละเอียดมากขึ้นในเรื่องของการกำหนดเรื่องสมาชิกที่มาเป็นองค์ประชุม แล้วก็กำหนดในส่วนของ การส่งหนังสือถึงสมาชิกเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามตามข้อบังคับและกฎหมายนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเมื่อกระบวนการตามกฎหมายได้ดำเนินการครบถ้วนแล้วผมเชื่อว่า วันที่จะกำหนด ในการประชุมวิสามัญครั้งหน้าเนี่ยก็จะไม่เป็นปัญหาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณราเมศ รัตนชเวงครับโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็ มาตอกย้ำความมั่นใจนะครับสำหรับการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็ในส่วนของคณะกรรมการนะครับของพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านผู้ชมครับก็ต้องรอดูผลนะครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับครั้งที่ผ่านมาคืออาจจะมีปัญหาในส่วนของการพูดคุยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ หลายคนนะครับคาดหวังมากนักครับท่านผู้ชมครับนะครับก็ถือว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์นะครับเป็นสถาบันทางการเมืองนะครับที่อยู่มานานนะครับเจ็ดสิบกว่าปีนะครับแล้วก็นานกว่าเพื่อนนะครับท่านผู้ชมครับกว่าทุกๆพรรคการเมืองก็ต้องคอยเป็นกำลังใจนะครับว่า สถาบันการเมืองที่อยู่มานาน แล้วก็ถือว่าเป็นพรรคที่เก่าแก่แล้วก็พยายามที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับมั่นอกมั่นใจให้กับ ประชาชนนะครับทั่วประเทศได้แบบไหนอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ น่าจะ หลังจากที่ประชุมนี้ครับก็น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีการเลือกหัวหน้าพรรคนะครับต่อไปก็คงที่จะต้องติดตามเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลนะครับ การ ที่ประชุมล่มนะครับเมื่อ วันที่ เก้าที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับวันนี้มาที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็ก็ยังมีอีกหลายพรรคนะครับที่จะต้อง มีการประชุมนะครับหารือรวมไปถึงพรรคก้าวไกลเองก็จะต้องมีการดำเนินนะครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับในส่วนของนาย พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็ไม่สามารถที่จะ ไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้แล้วนะครับก็หลายคนก็อาจจะผิดหวังนะครับในทางการเมืองก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะตกไปอยู่พรรคใดแต่ว่าที่แน่ๆครับว่าพรรคอันดับสองนั่นคือพรรคเพื่อไทยก็กำลังที่จะฟอร์มทีมนะครับเพื่อที่จะ มาจัดตั้งรัฐบาลนะครับ รอนะครับเพื่อที่จะ รอรัฐบาลใหม่นะครับ
คณะกรรมการบริหารมาประชุมที่ห้องนี้ สิบเก้า ท่านนะครับ อยู่ในซูม เก้า ท่าน
การแต่งตั้งตัวแทนสมาชิกพรรคเป็นองค์ประชุมใหญ่ แล้วก็ รับทราบเรื่องที่สองที่อยู่ในวาระ ผมไม่อ่านนะครับ แต่ว่ามันมีหัวข้ออยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ไม่ค่อยได้ยินท่านหัวหน้าพูดเมื่อสักครู่ครับ ท่านหัวหน้า
ได้ยินยกมือขึ้นครับ ได้ยินทุกท่านนะครับช่วยแจ้งที่ประชุมทราบนะครับ ตัวแทนสมาชิกพรรคเป็นองค์ประชุมใหญ่